ว้าวในที่สุดนะฮะ skin ใหม่ระดับ mythical ตัวที่ 2 ของไวโอเลตก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะกิจกรรมในการรับสกินฟรี Ultimate วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเอฟเฟกต์ skill และสกินใหม่ ตอนนี้เนี่ยได้หลุดออกมาเป็นรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะและที่สำคัญมากกว่านั้นคือกิจกรรมใหม่วันนี้มีอะไรบ้างก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ ไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ใจกูเหลือตาตุ่มเลยทุกคนดูดิหน้าขาววอกเลย ไอ้ที่ถามจริงนะคะเป็นเหมือนพี่ปังบางมันขาวจั๊วเลย ที่สำคัญเนี่ยพี่จะให้ดูคลิปนี้นะฮะนี่ถ่ายกันมานะครับ จากคลิปเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ skill ของตัวฮีโร่ตัวไหนเอ่ยนี่คือ skill ที่ 2 ของน้องนะฮะเป็นอะไรที่ นึกง่ายมากครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันใต้คอมเมนต์นะฮะถ่ายกันมาด้วยเว้ยเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์นะฮะ
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สู่กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะของเข้าเซิร์ฟไทยตอนนี้นี่คือกิจกรรมขั้นสูงด้านขวาล่างนะฮะกิจกรรม 100% 999 คูปองเท่านั้นพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาโผล่หน้ากิจกรรมนี้นะฮะเป็นกิจกรรมเปิดเพื่อลุ้นรับกล่อง skin 100% 1 กล่อง ซึ่งมันสามารถเปิดได้ 2 กล่องสูงสุดเลยนะฮะทุกคนแต่การสุ่มเนี่ยเป็นการสุ่มแบบ 50-50 นั่นก็คือ Esteem เนี่ย 50% Ultimate 50% ในการออกนะฮะแต่ว่ามันออกตัวที่น่าจะเปิดรับแล้วก็เลือกรับได้นะทุกคนแต่มันสุ่มนะบางครั้งเนี่ยสมมุติว่าเราซื้อไป 2 กล่อง มันอาจจะสุ่ม Esteem 2 กล่องเลย หรือว่า Ultimate 2 กล่องหรือว่าอย่างละ 1 ก็ได้ ถามว่าคุ้มไหมในราคา 1,998 ถ้าเราได้ Esteem ทั้ง 2 คุ้ม Ultimate ทั้ง 2 ก็ถือว่าคุ้มนะฮะสำหรับใครที่มีคูปองเหลือในคุ้มอย่างแน่นอนฮะประการันตีครับ จากรูปนะฮะนี่คือกิจกรรมดีๆที่เราบอกตั้งแต่ต้นคลิปฉลอง RoV ครบรอบ 5 ปี ใครๆก็เข้าร่วมนะทุกคน ซึ่งวันนี้วันที่ 26 คือวันสุดท้ายสำหรับการส่งกิจกรรมประกวด เพื่อรับสกินฟรี Ultimate ไปเลย 10 รางวัลนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่าคนทำเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยรีบไปทำด่วน เดี๋ยวพี่ปักจะทิ้งลิงก์แล้วก็ที่สำคัญ พี่ปักจะทิ้งวิธีการทำไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปกดทำตามที่พี่ปักได้สอนไว้เด้อ เมื่อฉันเล่นเกม RoV ไม่ต้องบอกก็รู้สินะว่าเป็น skin ของใครเอ๊ะชุดขาว garena RoV ใช่ฮะ ต้องใช้แน่ๆวิวฮะ เดี๋ยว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 ถามจริง มึงเอาฮี่จริงเหรอ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาก๊อปมาให้พี่นะฮะน้องคนหนึ่งก๊อปมา แล้วดูความเป๊ะของมันนี่ด้านบนเนี่ยแล้วด้านล่างแปลง มันเป็นอะไรที่กวนตีนมากๆเลย skin ใหม่ของลาวิวนะฮะรู้ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่านะฮะว่ามีกิจกรรมหรือว่ามี skin อะไรเข้ามาใหม่บ้างในเซิร์ฟไทย หรือว่าการ collab อะไรบ้าง ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยฟังเสียงไปเลยนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นพูดภาษาจีนนะโดยฉะนั้นพี่ปักจะแปลคร่าวๆ นี่คือ HOK นะฮะเป็นฮีโร่ใน HOK ถัดไปเนี่ยคือน้อง skin ใหม่ของน้องไวโอเลตนั่นเองนะฮะเป็นของ ROV นั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยบอกให้เรารู้ได้อย่างชัดเจนนะฮะว่าเป็นการ collab กันระหว่าง ROV X HOK นั่นเองนะทุกคนเป็นการ collab ที่นำ skin ใหม่เข้ามาด้วย skin นี้เนี่ยมีการคาดการณ์อะไรเยอะแยะมากมายเลย จากรูปถัดไปทำให้เรารู้นะฮะการสรุปว่าด้านซ้ายบนเนี่ยน้องผมสั้นชุดขาวเป็น skin ใหม่ของน้องไวโอเลตส่วนขวาล่างเนี่ยคือ skin ใหม่ของ HOK หรือว่า HOR อะไรเนี่ยถ้าพูดผิดเนี่ยขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่ต้องขอบอกเลยว่า skin ใหม่เนี่ยน่าจะมาในชุดของแสงสว่างหรือว่าเทพธิดาแห่งแสงนั่นเอง และนี่คือภาพถัดไปหลุดมาเรียบร้อยแล้วฮะว่าเหรียญควัน Arena of Valor หรือว่าน่าจะเป็น Arena of Valor Thailand หรือว่า ROV Realm of Valor นั่นเอง collab กับ HOK ออกมาทาง skin ใหม่ 2 เกมเลยนะฮะ ด้านซ้ายล่างเนี่ยของ Violet ROV ด้านขวาล่างเนี่ยคือ skin ใหม่ของ HOK ซึ่งมีชื่อตัวละครว่าอะไรพี่ปักไม่ทราบจริงๆ ขอเรียกว่าน้องเหรียญควันกันเลยกันนะฮะ และนี่คือภาพหลุด skin ใหม่แห่งแสงเทพธิดาของน้องไวโอเลตนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากนะฮะ เราสังเกตดูอย่างแรกคือม้วนผมด้านบนหัวน้องไวโอเลตเนี่ยมันเหมือนมีจังงอยของนกงูหรือเปล่า เอ้ยหรือว่าพี่ปักเห็นเองก็เดียวเนี่ย <laughs> ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ น้องเนี่ยเหมือนว่าจะมีปีกด้วย และปืนของน้องเนี่ยมีการเปลี่ยนสีเป็นอะไรที่สวยมาก ซึ่งทางเพจซ้ายมือบนเนี่ยเขาได้เขียนว่าไวโอเลต skin ใหม่แห่งแสงเนี่ยเกิดขึ้นจากไวโอเลต skin แห่งความมืดตามคลิปด้านหลังนะฮะทุกคนเขาเนี่ยได้ทำการถูกช่วยเหลือเอาไว้จากฮีโร่ตัวไหนก็จากภาพถัดไปนั่นเองนะฮะน้องลอเรียวเนี่ยได้ทำการช่วยเหลือน้องไวโอเลตของเราไว้ในฉากของตัวอนิเมะหรือว่า cinematic ของตัวเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นแนวการ์ตูนอะหรือทุกคนหรือ art อะซึ่งพี่พักกำลังเล็งอยู่เว้ยว่าจะทำการพากย์หรือว่า spoil ดีหรือเปล่า ถ้าใครอยากให้ spoil อนิเมะ ROV เนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปเยอะๆนะฮะถ้าคนคอมเมนต์เยอะกดไลค์คลิปนี้เยอะจริงพี่ปักจะทำให้เด้อซึ่งแน่นอนฮะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราดูตามคลิปด้านหลังเนี่ยมันเป็น skin อวตารหรือว่าเป็น mythical นั่นเองนะฮะ mythical ตัวแรกของตัวไวโอเลตนะฮะมันเป็นระดับของความมืดนั่นเองหรือว่า Demonic Morph นะฮะหรือว่า morph อะไรสักอย่างนี้แหละแต่ skin ใหม่นะฮะจากรูปเมื่อตะกี้เนี่ยหรือว่ารูปนี้นะฮะนี่คือรูปตัวเต็มของไวโอเลต skin ใหม่นะฮะแต่ว่าน้องยังเตี้ยอยู่ยังเตี้ยยังไม่โตนะฮะเดี๋ยวต้องให้กินนมเยอะๆก่อน <laughs> ซึ่ง skin นี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่ามาทดแทน skin ของความตายสีดำด้านหลังนั่นเอง เป็น skin แห่งเทพธิดาที่ถูกช่วยไว้ด้วยน้องลอเรียวนะฮะ ซึ่งเมื่อน้องถูกช่วยไว้น้องก็กลายร่างเป็นเทพธิดาแห่งแสงนั่นเองฮะ ว้าวว้าวครับฉันปวดหัวซะเหลือเกินทำยังไงได้อะนะ skin ใหม่กำลังจะมา มีแต่ค่าที่เด่น เพราะว่าเอาพระเอกมาฆ่า เอาพระเรามาเท่ฮะ <laughs> เราจะนำไปสู่ ROV Collab กับวันพันแมนนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยมีคลิปใหม่หลุดนี้ไปดูพร้อมพี่ปักกันเลยนะฮะ มาด้วย skill ของจีนอสนั่นเอง หรือว่าพระรองที่มาขายอย่างเท่ ซึ่งน้องเนี่ยมาด้วย skill ulti เมื่อเห็น buff ฟ้ากับ buff แดงวิ่งเข้ามาหาตัวนะฮะ จีนอสเนี่ยเหมือนว่าจะใช้ ulti ในการเหาะเหินเดินอากาศนี่นี่นี่เห็นปะนี่บินมาแล้วและที่สำคัญเนี่ยหลังจาก ulti ของจีนอสลงมาเนี่ยสามารถใช้ passive skill 2ของตัวเราได้ก็คือเหยงคลื่นนั่นเอง คลิปนี้เนี่ยพี่ปักได้เอารูปมาเปรียบเทียบด้วยเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะฮะดูเรื่อยๆอย่ากดข้ามนะฮะนี่คือ Dark Slayer ของเพจปัจจุบันหรือว่า God Slayer นั่นเอง ซึ่งน้องเนี่ยมาโจมตีจี้นอตของเรานั่นเองนะฮะหรือว่าในฉากอนิเมะเนี่ยถ้าจะไม่ผิดภูเขานี้เนี่ยมีปีศาจมาโจมตีหรือเปล่าเฮ้ยนี่หรือทัตสึมากินารูโตะ <laughs> ซึ่งน้องเนี่ยมีใช้ effect skill ซึ่ง effect skill แรกเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็น skill หนึ่งนะฮะและนี่คือ skill ulti อย่างแน่นอนฮะก็คือเรียกหินอุกกาบาตหรือว่าหินที่อยู่บนพื้นลงมาโจมตีใน effect skill ulti ของคริซีนะครับนี่คือภาพหลุดภาพเต็มของน้องผมเขียวหรือว่าผมเมดูซ่านั่นเองนะ <laughs> ใครเคยคิดเหมือนพี่ปักบ้างฮะว่าน้องผมเหมือนเมดูซ่าจริงๆและที่สำคัญเนี่ยนี่คือตัวละครชัดๆเลยนะมันคือโมเดลของตัวละครนั่นเอง ฉากถัดไปนี่คือโมเดลใหม่ของตัวละครจีนอสนะฮะที่มา collab กับตัวเรากันนั่นเองนะฮะและนี่คือภาพหลุดของ skin ไซตาโมะของเรานั่นเอง พี่ปักบอกแล้วสาเหตุที่เรียกว่าไซตาโมะเพราะมันเอาน้องโมโมะมาย้อมสีฮะ <laughs> หลายคนเนี่ยคงสงสัยว่าย้อมสียังไง ให้เราซูมไปนะ เรื่องนี้พี่ปักเคยบอกแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมให้เราซูมไปดวงตาของไซตามะเราสังเกตนะฮะว่ามันตรงกับดวงตาของแรดพื้นหลังมาก ซึ่งถ้าเอาเรดตัวนี้นะ มาโกนหัวหรือว่าเอาม็อบบนหัวเนี่ยออกไปอย่างสิ้นเชิงนะ แล้วเอาหมัดออกไปใส่จากชุดสีแดงเนี่ยเป็นชุดสีเขียว ใส่ผ้าคลุมแน่นอนฮะ มันตรงกับภาพนี้ของไซตามะอย่าง 100%ทำให้เรารู้ว่าไซตามะของเราเนี่ยไม่ได้มาในรูปแบบของ skin ในรูปแบบเอฟเฟกต์แต่ทำให้เราคิดได้อย่างแน่นอนฮะว่ามาในรูปแบบ skin ของคอสเพลย์นั่นเองหลายคนสงสัยว่าคอสเพลย์เนี่ยคืออะไรพี่ปักแล้วมันเป็นรูปแบบ skin ยังไง เราจำ RoV X หรือว่า collab กับบรีดเทพมรณะได้ไหม นี่คือ skin ที่แจกสำหรับตัวลินดิสนั่นเอง นี่จะเอาชุดในเกมของบรีดเทพมรณะหรือว่าชุดใน เอ้ยมันขาดเหรอเสื้ออ๋อไม่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะ ซึ่งชุดในตัวอนิเมะเนี่ยเอามาใส่ให้เฉยๆแต่น้องไม่มีชื่อไม่มีการ collab อย่างใดเปลี่ยนแค่ชุดหรือว่าเปลี่ยนแค่การคอสเพลย์ไม่ได้มีแค่ skin ลินนี้ skin เดียวเอ็นเน็ตก็เป็นแบบนั้นด้วยนะฮะซึ่งเอาชุดนักศึกษาในอนิเมะซีรีส์ของตัวบรีเทมรณะมา collab แล้วก็มาแค่เปลี่ยนชุดแล้วเอามาแจกหรือว่ามาทำกิจกรรม Valor Pass แต่พี่ปักคิดว่าไอตัววันพันแมนเนี่ยน่าจะไม่ใช่ Valor Pass นะฮะมาในวันที่1นี้คาดว่าน่าจะมาซื้อ2 skin ก็คือ skin แรกของน้องจีนอส skin ที่2ของน้องทัตสึมากิแต่ตัวแรดเนี่ยมันเป็นการย้อมแมวแบบคอสเพลย์นะจะแจกนะ GM คงไม่ขายแม้กระทั่งคอสเพลย์ของไซตามะเนาะไอที่สุดนะน้องดาซี่ก็มี skin มาอย่างที่เห็นนะ skin นี้เนี่ยเหมือนว่าจะอยู่ในระดับของตัวอนาคตล้ำหลังไปหน่อยอะดูดิมันจะใส่แว่นตาข้างเดียวเหมือนคน ตาข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวฮะ ไอ้นี่คือล้อเล่นนะทุกคนอย่าไปเชื่อพี่ปังหมดเด้อพูดเล่นนะฮะแต่ว่า skin ใหม่เนี่ยของแท้ แล้วเดี๋ยวเรามาคลิปเสริมให้ดูนะฮะว่ามันมี skin ในเอฟเฟกต์หรือว่าระดับไหนกันบ้าง skin แรกคือของน้องไวโอเลตนะ S S น่าจะเป็น mythical skin ที่2ทัตสึมากิก็เป็น mythical แน่นอนนะฮะอันนี้เดาไว้เองนะ skin ที่3ไอ้นี้น่าจะเอามาย้อมแมวหรือว่าแจกเป็น limited หรือว่า heroic SS เนี่ยน่าจะมาในระดับ miracle หรือว่า ultimate ส่วน S บวกเนี่ยมี ultimate กับ legend นั่นเองนะฮะก็คาดคะเนกันเอาเองนะฮะว่ามันมี skin ในระดับไหนตัวไหนแจกบ้างแต่พี่ปักคิดในหัวเลยนะไซตาโมของกูแจกแน่นอนฮะเพราะเอามายอมสักขนาดนั้นซึ่งเมื่อเราดูจากรูปถัดไปเนี่ยนี่คือรูปภาพความเป็นจริงด้านบนนะฮะก็คือวันพันแมนของจริงเลยนะทุกคนแต่วันพันแมนด้านล่างคือ Welcome to reality นี่คือความจริงที่พวกมึงต้องยอมรับให้ได้ฮะ <laughs> มันเป็นความจริงเพราะว่ามันเอาหัวม็อบของตัวแรดออกไปแล้วดูดิหน้าแรดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเลยและไซตามะเนี่ยมันไม่ได้ดูบึกบึนขนาดนี้ป่ะทุกคนและมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ มีหลายคนถามนะฮะว่าทำไมพี่ปักครับไม่เอา skin สกัดเนี่ยมาเป็นวันพันแมนอย่างนั้นเหรอว่าสกัดเนี่ยกำลังจะ collab กับวันพีซนั่นเองจากรูปที่เราได้เห็นนะฮะวันพันแมนกับไม่ใช่ <laughs> สกัดกำลังจะ collab กับเซปโตในวันพีซนั่นเองหรือว่าอาจารย์เซปโต อันนี้เราเล่นนะฮะเอาฮาเฉยๆก็ไม่น่าจะ collab กันหรอพี่ปักคิดว่าตอนนี้นะในอนาคตเนี่ยบอสเนี่ยได้เสือซึ่งจากภาพถัดไปที่พี่ปักกำลังจะให้ดูเนี่ยเป็นของเจ้าของคลิปนี้นะฮะนี่คือเครดิตของเขาสามารถไปดูได้ในช่อง YouTube ช่องนี้นะฮะ Buster ST ถ้าอ่านผิดเนี่ยพี่ปักขออภัยด้วยมีคนส่งรูปมาให้พี่ปักเลยไปนั่งหาตัวเครดิตหลักนะฮะโอ้โหกว่าจะหาเจอเนี่ยดึกกันเลยทีเดียวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างหาไปดูกันได้ภาพแรกเนี่ยคือ skill หนึ่งของตัววันพันแมนในการต่อยงัดนั่นเองซึ่งมีโอกาสนะฮะที่น้องอาจจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์แต่พี่ปักคิดว่ามันมีโอกาสต่ำนะฮะถ้าไม่เปลี่ยนก็เอฟเฟกต์เดิมแต่ถ้าเปลี่ยนก็สวยไปนะครับถ้าเป็น skill ที่2นี่คือ skill ที่2ของวันพันแมนนั่นเองนะฮะหรือว่าไซตามะ ต่อยพลังคลื่นหมัดของสเดรสไปนะฮะแล้วก็แผ่นดินเนี่ยสวายแบบนี้นี่เป็นแค่ภาพประกอบไม่ใช่ภาพในเกมจริงๆนะฮะต่อไปเนี่ยเป็นของน้องจีนอสนั่นเองเป็น skill ที่1นะฮะหรือว่าฝานเนี่ยจามลงมาสำหรับเออโรใช่ไหมแต่นอตเนี่ยหรือว่านอต <laughs> เรียกสั้นเฉยจีนอสเนี่ยยิงพลังคลื่นแบบสั้นๆไปนะฮะแต่เมื่อเทียบกับ skill ที่ 2 ที่มีการเก็บ stack แล้วเนี่ยจีนอสปล่อยคลื่นแล้วก็เหมือนแบบลอยกลางอากาศอะซึ่ง ulti ของจีนอสเองพี่ปาคิดว่าอาจจะทำให้ลอยไปหาศัตรูหรือเปล่าแล้วพอมันลอยแล้วเนี่ยสำหรับเออรอนเนี่ยทำให้เก็บ stack ได้หรือว่าปล่อย skill passive ที่ 2 ได้มันน่าจะปล่อยคลื่นต่อนะฮะทุกคนนี่คือ skill ที่ 2สำหรับน้องทัศมกิหรือว่าน้องผีเสื้อของเรานั่นเองนะฮะเหมือนว่ามันจะยกดินขึ้นมาใช่ไหมทุกคนสำหรับผีเสื้อเนี่ยซึ่ง skill ที่ 1พี่ปักคาดว่ามันน่าจะปล่อยคลื่นพลังหรือเปล่าส่วน ultimate skill เนี่ยเอาตัวก้อนหินรอบๆตัวเนี่ยแล้วพุ่งเป้าลงมาบนพื้นนะฮะหรือว่าเรียกหินอุกกาบาตนั่นเองซึ่งสามารถยังย้ำอีกครั้งนะฮะพี่ปักเนี่ยให้เราเนี่ยไปดูในลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้นะครับไปดูคลิปหลักคลิปตัวเต็มทางช่อง Buster SP กันได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะย้ำอีกหนึ่งครั้งย้ำซ้ำๆให้เธอฟังฉันนะฮะ เป็นอะไรที่หมามันติดกัญชาแมวเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยกิจกรรมตรงนี้เนี่ยที่หลายคนคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วมาเหมือนกันว่าทำไมยังรับไม่ได้มันรับได้ในวันที่31ถึงวันที่1แค่2วันเท่านั้นนะครับโดยฉะนั้น31สิ้นเดือนตุลาคมนี้หรือว่าวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยไม่ได้รับแค่ skin ฟรีระดับ CEO เท่านั้นนะฮะมีโอกาสที่จะแจกฮีโร่ฟรีแจก skin อื่นฟรีด้วยเพราะมันครบรอบ5ปี ROV โดยฉะนั้นเนี่ย login กันด้วยนะฮะวันที่31กับวันที่1นะครับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะถ้าถูกใจหรือว่ายังไงก็บอกคอมเมนต์ไว้ด้วยเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์พี่พักอ่านทุกเมนต์นะฮะมีแต่คนบอกว่าไม่อ่านไม่อ่านอ่านกูอ่านจนกูเจ็บคอแล้วเนี่ยอ่านเนี่ย